ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 22 มกราคมนะคะ จ้างบริษัทต้าเหวยจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์มูลค่า 2,000 บาท โดยชำระเป็นเงินสด บริษัทได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ 4002 และออกใบหักภาษี ณ ที่จ่าย ให้บมจ.ต้าเหวยค่ะ มาที่โปรแกรมนะคะ เราจะไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow นะคะ และไปที่ Invoice บริการค่ะ กดที่ 2.1 ค่ะ ซื้อสด เล่มเอกสาร 0001 แล้วกดโอเคนะคะ ค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบรันนะคะ กด Enter ไปที่เลขที่อ้างอิงนะคะ จะเป็น 4002 ค่ะ จากโจทย์ วันที่จะเป็น 22/01/58 ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ เราจะค้นได้ก็ใส่จุดแล้วก็ Enter เลยค่ะ จะเลือกบริษัทต้าเหวยนะคะ S3 ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราจะมาที่รายการค้านะคะ ใส่รหัสค้นหาใส่จุดและ Enter ค่ะ เราจะเลือกที่ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ G6 ค่ะ กดเลือกค่ะ ใส่จำนวนนะคะ 1 ครั้งค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ราคา 2,000 บาทนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราบันทึกภาษีหักหน้าที่จ่าย เราใส่จุดแล้วก็กด Enter นะคะ มันจะขึ้นมานะคะเป็น XL ใบภาษีหน้าที่จ่ายบริษัทหักนิติบุคคล ยื่นภงด53นะคะ เราจะไปที่เลขที่ค่ะ เลขที่นะคะ ใส่ 000 0001 ค่ะ เลขที่อ้างอิงจะเป็น 4002 นะคะ จากนั้นจะไปที่เงื่อนไขภาษีค่ะ ใส่ 1 ค่ะ หักหน้าที่จ่ายมาตรา 1 นะคะ ลำดับที่ในรายการภาษีใส่ 0001 ค่ะ 0 4 ตัวนะคะ แล้วก็ 1 ประเภทเงินได้ ใส่ว่าค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ พิมพ์ว่าค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ภาษีณที่จ่าย 3% นะคะ ค่ะ แล้วกด F10 บันทึกเลยค่ะ กดบันทึกอีกทีนะคะ ค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้ก็คือ ค่าจ้างและค่าบริการ เดบิตค่าจ้างและค่าบริการ 2,000 เดบิตภาษีซื้อ 140 เครดิตเงินสด 2,080 เครดิตภาษีเงินได้หักณที่จ่าย 60 ค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ